ตัวนี้เป็นยันม่าครับ ขนาด ห้าสิบเจ็ด แรงนะครับ คุณลูกค้าครับเป็นมือสองเพิ่งเข้ามานะครับ คุณลูกค้า ราคาอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ตัวนี้แถมผาดปวนหนึ่งชิ้นนะครับ ลูกค้าจะเลือกเป็น สาม ชิ้นก็ได้นะครับ คุณลูกค้า ราคา สอง ชิ้นเราอยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ลูกค้ารับเป็น สาม ชิ้นก็อยู่ที่ หกแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ คุณลูกค้าสนใจเลือกเป็น สาม ชิ้นได้นะครับ ตัวนี้สภาพค่อนข้างใหม่นะครับ เป็นรถปี หกสอง ครับ ยางเดิม สี่ เส้นนะครับ สวยๆอย่างนี้เลย เดี๋ยวผมขับให้ดูนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่นะครับ แรงกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ตัวใหญ่แรงกว่านะครับ เดี๋ยวผมขับให้ดูครับ ขับดีมากครับลูกค้า ตัวนี้สังเกตไหมครับ ผมขับเดินหน้าถอยหลังกระชากจะไม่มีเสียงเฟืองเลยนะครับ ลูกค้าจะเป็นเกียร์ตัวใหม่นะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าถอยหลังไม่โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ลูกค้าไม่มีเสียงนะครับ ผมสามารถเข้าโดยที่รถยังไม่ได้จอดเลยนะครับ ลูกค้า สนใจก็โทรเข้ามาสั่งจองได้ครับ เลือกเป็นอุปกรณ์ สอง ชิ้นหรือ สาม ชิ้นได้นะครับ หรือซื้อเงินสดต่อรองได้นะครับ ลูกค้า <laughs> ไม่มีสดก็จะขอผ่อนกับทางร้านก็ยินดีครับ สนใจก็โทรเข้ามานะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สอง สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม นะครับ ดีเยี่ยมแทรกเตอร์รถดีรถสวยไว้รอบริการนะครับ